ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยมื้อนี้สาวอินปันสิพาไปขุดกะปูอยู่นาหนองกบเนาะเพราะว่าเกี่ยวข้าวแล้วนะ ทุ่งนามันก็สิแปนเนาะ กะฮู้กะปูก็สิยังอ่อนๆอยู่สิพามาขุดเบิ่ง บรรยากาศด้านหลังนี่สิเป็นหนองกบเด้อใครยังจำได้แน่บ่ อันนี้หนองกบก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวอินปันหน่อยเด้อหลายคนที่สงสัยว่าคือแต่ง อ่าปล่อยผมเพราะว่า สาวอินปันสาผมเนาะก่อนสิไปขุดกระปูก็สิได้มัดซะก่อน ลมเลยหัวลมออกแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำกันฮูกะปูเลิกจนว่าสุดแขนศอกปานนี้สิโตใหญ่ปานใดบัดจกขึ้นมาได้ป๊าดพี่น้อง โตพอกระเทิน <laughs> เอามาพอแล้วเด้อพี่น้องควายกระปูนี่ก็สิเอาเสียมมาขุดเลย มันแล้วเนาะตัวนี้ก็ ควายมันก็ใหญ่เบิ่งทรงสิโตใหญ่อยู่ เอาไม้แง่มาแน่ละ กุ๊กกิ๊บไว้ ขุด เบิ่งก่อนเลย ควายกระปูกี่ตัว <laughs> ควายมาใหญ่หนึ่งโตท่ออีช้างเลยเอาตัวใหม่พี่น้องเอาตัวใหม่ เอ้ยกระปูกี่ตัว ยามนี้มันยังอ่อนอยู่เด้อดินมาขุดตัวใหม่เด้อบัดนี้ มันสิโตใหญ่หรือโตน้อยบัดนี้ กระปูหน้าทองนี่คือโตน้อยแท้ เออโอ้ยเสียมสิถือหัวเจ้าแหละ โอ้ยกระปูน้อยพอได้กินกับตำว่าบักหุ่งเด้อนะนี่ หันหัน <laughs> มันบ่แม่นกระปูใหญ่อันนี้มันกระปูกินตำบักหุ่ง โตช่ำนี่ โอ้ยนายนี่บ่มันปานใด เตรียมถือหัวเด้อย้ำออกเด้อไปหาควายหาแม่ไปลูกไป โอ้ผู้ใหญ่อยู่ตัวนี้ เอาไม้มาแย่มึงดูมันเลิกหรือมันตื่นอันนี้ โอ้ ฮอดแล้วบ่ กระปูหน้าทองในโตบ่ใหญ่ มีแต่อยู่หันมันโตน้อยมาน้องนาทานพี่น้อง มาขุดเบิ่งว่า <laughs> กระปูน้องนาทานกับกระปูน้องกบตัวไหนสิใหญ่กว่ากัน ก็เด้อ แย่มันก่อนมันถึงแล้วบ่ เบิ่งเบิ่ง ขึ้นได้บ่ อ้าวออกเบิดละตีนมัน <laughs> ตัวเท่านี้ <laughs> โมเมนปูใหญ่เนาะขุดเบิ่งอีกก่อน มีรุ่นอยู่สองแบบขุดกับปูเลยบ่พอกงูกับพอกกบ
ไม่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 ใช่นะเฮ้ย เด้อเด้อ เด้อเด้อเด้อ
ดินอ่อนกำลังดี
ไปเดี๋ยวมาของพูดนะ
จะว่าหูเป่าตัวนี้
มาไม่แย่มันเลย
มีแต่กระปูกินต่ำ
กูพูดนี่เนาะ
แต่กระปูกินต่ำหูบางใหญ่บางใหญ่โตถอยสัง หิวคู่มาลูก โอ้สิพ่อกระปูตัวใหญ่อยู่บ่จุ่มนี่มีหาโตหกโตหุ่นน่ะอุ้ย มันคือมีแต่หอยแท้นี่หอยเชอรี่
โอ้โห
บ่ อันนี้หอยโขง มันคือปลากวาง นี่น่ะ
มันบ่เอา
บ่เอาบ่
โอ้ย
เอาบนม้วนลูกเอาบนม้วน <laughs> อยู่ไสพี่น้องมีกระปูตัวใหญ่นี่เออ อืม
ตัวใหญ่อยู่
หอดแล้วบ่ โอ้ยตกลงไปในขุมซะ ตกแล้วบ่ มันตัวใหญ่ปะเนี่ย มีแต่กระปูทักหน้าทงนี่ <sighs> นิ้วดัง <laughs> นิ้วดัง <laughs> ฮะ เอาเลยนี่น่ะมายังอีหูหนึ่งนี่ยับออกลูก ยับออกแล้วตกขุมเด้อ โอ้ย ซ้ำนี่ก็หาย อืม มันโตน้อยก็เอาไปตำป่น มีแต่กระปูเถิก ปูเถิกหลายขนาดเลย เฮ้อ ใหญ่จะทั้งปากมันทั้งน้อยมาก ไม่ได้ แรงไปตลาดแล้วก็ถ่ายรูป <laughs> มาเด้อมาเด้อ นั่งคุกเข่าคักหลายเบิ่งยามออกดู ยามออกตีนนะลูก เรียบร้อย ขึ้นมาไวได้ มันตื่นอยู่มันทางตัวหน่อย ไว้งามๆมาลุ้นนำกันสิโตใหญ่หรือโตน้อย <laughs> บ่มีกบมีแต่กระปูโตน้อยๆ <laughs> ดินกำลังอ่อน อุ้ย คือถุงใหญ่แท้ เอ้า บ่แม่น <laughs> มันอันนั้น มันมีน้ำเก็บ คุณน่ะ ยับออกจากว่ามีงูเก็บ มันคือมีน้ำล่ะ
แม่คิดต้องมาแล้ว
ฮะ
นี่
อย่ามันมีงูเหมือนติ มันคือมีน้ำ <laughs> มันยังมีขี้ตมอยู่ตัวนี้นะ หนึ่งโตซ้ำนี่พอดีงาม
แม่คือมีขี้ตม
เอ้า มันก็มีขี้ตมแล้ววะ หุ่นบักเตี้ย เตี้ยเฮ็ดแล้ว นี่จะโตเทิกโตเทิกอีกแล้ว โอ้ หูเลิกอยู่ตัวนี้ เฮาก็ขุดไปเรื่อยๆเนาะ อันบางรูเฮาก็บ่ได้มีไม้แหย่ก็เอามืออ่าจกๆคลำๆเบิ่งว่าถึงแล้วบ่เพื่ออันบ่ให้เฮาอันขุดลงไปแล้วสับถูกอันโตกะปูมันสิเฮ็ดให้มันตายก่อนน่ะนะ
ขึ้นยากแท้ โอ้ได้หลายเลยเก่งเก่ง ได้หลายเลยได้นี่ นี่ได้อีกแล้ว <laughs> ตัวแม่ตัวนี้ นี่น่ะก้อยกระปู ขึ้นยากแท้กระปูตัวนี้ ขึ้นบ่ได้ <laughs> มันแน่นมันบ่ถึงจังหวะมันก็แน่น นี่นี่ พอดีปิ้งตำป่น ไว้กระปูกระไรอยู่ ยังลูก ได้ น้ำออกมันสิถึงตีน โอ้ ป้าตัวนี้คือเลิกแท้ เป็นหูจริงๆลงอย่ามองตีนนั่น ใครแต่ดินอ่อน กูเก็บ แล้วจะเอาถึงอันนี้ ลงไปอยู่ได้จั่งใด
เบิ่งซอยแหน่พี่น้อง รูกะปูอิสังมาเลิกแท้ๆ โตบ่ได้ใหญ่เดะ หากใจถึง ในที่สุดก็ขุดเอาขึ้นมาจนได้ ปูพอกะเทิน ขอบใจที่เพื่อนๆรับชมคลิปจนจบ